สวัสดีค่ะหวานนะคะ จากช่อง YouTube ของหวานวนิดานะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าประสบการณ์การเจาะแก้มนะคะ จิวแก้มนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกตั้งแต่การจะเจาะครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกเนาะที่เจาะไม่รู้สึกเจ็บเลย เพราะว่าตอนแรกกลัวกล้ากลัวเนาะ กล้ากล้ากลัวคิดว่าเจ็บ พอเจาะไปยังไม่รู้เลยว่าเจาะเสร็จแล้วนะคะ ข้างหนึ่งพอเจาะอีกข้างหนึ่งก็ไม่รู้สึกเหมือนกันนะคะ แต่มันจะบวมประมาณวันแรกนะคะ จะบวม จะบวม แล้วก็ เลือดก็ออกนะคะ เพราะมันเป็นตรงแก้มเนาะ สะดือเคยเจาะร้านนี้นะคะ สะดือก็เคยเจาะร้านนี้ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะคะ อยู่ได้ ห้าหก ปีแล้ว แก้มนะคะ ตอนนี้ก็เจาะได้ประมาณ สาม อาทิตย์แล้วนะคะ จะ สาม อาทิตย์แล้วนะคะ สาม อาทิตย์แล้ว อาทิตย์หน้าก็จะได้เอาออกแล้วนะคะ เจาะวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ ก็จะได้เอาออกวันที่ สิบแปด นะคะ พฤศ ไอ้ เป็นที่ สิบแปด ธันวานะคะ ถ้าเอาออกวันที่ ยี่สิบ ก็จะเป็นเดือนหนึ่งพอดีเนาะ จริงๆเขาจะให้ไว้ถามพี่ที่เขาเจาะให้นะคะ เขาบอกว่าให้ไว้ประมาณ อ่า หนึ่งเดือนครึ่งนะคะ แต่ว่าเนี่ยเวลาเรายิ้มมันก็เป็นแล้วนะคะ มันก็เริ่มมีรักยิ้มขึ้นแล้วนะคะ สำหรับน้องๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากเจาะนะคะ ต้องดูแลอย่างดีนะคะ ห้าม อ่า ทานของหมักของดองนะคะ อย่างเช่นพวกไก่อย่างนี้เนาะ มันจะแบบทำให้เราแบบคัน แต่ว่าหวานก็ อาทิตย์หนึ่ง ยังกินข้าวไม่ค่อยได้เนาะ ก็จะกินข้าวต้มอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ พออาทิตย์ที่สองก็เริ่มเคี้ยวได้แล้วนะคะ หวานจะใส่จิวตัวยาวกว่านี้นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นจิว จิวใหญ่แล้วก็สั้นลง เพราะว่าเวลาอาทิตย์แรกเนาะที่หวานใส่แบบจิวยาว เพราะ เพราะว่ายังไม่ถนัดแล้วก็ทำความสะอาดยากด้วยก็เลยใส่แบบยาว แต่เรากินข้าวจะลำบากมากเลยนะคะ เวลาเคี้ยว เพราะว่าเวลาเราเคี้ยวอ่ะ เหมือนเราจะเคี้ยวถูกจิวด้วยนะ ข้างในอ่ะ เพราะว่ามันยาวเกินเนาะ แต่อันเนี้ยพอเปลี่ยนเป็นแบบสั้นนะคะ มันก็เคี้ยวง่ายนะคะ ไม่ตำนะคะ ไม่ ไม่ฟันเราจะไม่กัด ไม่กัดจิวนะ ไม่ถูก เพราะว่ามันไม่ยาวเนาะ สำหรับน้องๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากเจาะนะคะ ต้องดูแลอย่างดีนะ เพราะว่าหลังอาบน้ำเวลา อาบน้ำแปรงฟันเราต้องดูแลอย่างดีนะ ห้ามชน เวลาแปรงฟันห้ามชน มันจะทำให้บวมและอักเสบ แล้วก็เวลานอน เวลาล้างหน้าต้องค่อยๆล้างหน้านะคะ เพราะว่าถ้าชนเนี่ยนิดเดียวเนาะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ย อาทิตย์แรกที่เราเจาะเนี่ย ถ้าเราชนบ่อยๆเนี่ย ชนแรงๆเนี่ย มันจะอักเสบเลยนะคะ เพราะว่ามันแบบ มันมันเป็นอะไรที่เราสัมผัสถูกได้ง่ายเนาะเวลาเรานอนเนี่ยเราเอนถึกหมอนนิดนึงมันก็เจ็บแล้วเนาะแต่พออาทิตย์อาทิตย์ที่สองค่ะ อาทิตย์ที่สองเนาะก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นตอนนี้อาทิตย์ที่สองก็ยังเป็นหนองนะอาทิตย์ที่สามนี่เริ่มหนองเริ่มหายแล้วนะคะไม่เป็นแล้วแต่ว่าจะจะจะเอาออกแล้วจริงๆว่าจะเอาออกวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะวันศุกร์ที่สิบเอ็ดนะคะ ว่าจะเอาออกแต่ว่ารออีกหนึ่งอาทิตย์ดีกว่า นี่นะคะราคาที่เจาะนะคะอยู่ที่สี่ร้อยบาทรวมจิวแล้วนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนจิวจิวใหม่ก็ประมาณกี่บาทนะแปดสิบบาทหรือเปล่าจำไม่ได้อันนี้นะคะ นี่ สำหรับใครนะคะที่อยากรู้อะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้มาสอบถามกันได้นะคะ ก็ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะสำหรับน้องๆเลยเนาะใครที่จะเจาะเนี่ยต้องขออนุญาตผู้ปกครองก่อนนะขนาดว่าพี่เนี่ยอายุ ผ่านเกณฑ์แล้วแม่เห็นนะแม่ตกใจว่าเฮ้ยเราไปทำอะไรมาไปเจาะอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย จะโดนด่าแต่ว่าเขาไม่ด่าก็เลยบอกว่าเออเราอะเจาะรักยิ้มแม่เดี๋ยวก็ได้เอาออกแล้วไม่ได้เจาะไว้แบบถาวรเดือนนึงเดี๋ยวก็เอาออกแกก็ตกใจนะว่าไปทำอะไรอย่างเงี้ยคือแกไม่ชอบแบบไม่ชอบให้สักไม่ชอบให้เจาะอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอย่างสะดือเนี่ยเขาเขามองไม่เห็นเขาก็ไม่รู้อยู่แล้วเนาะแต่สะดือเนี่ยเจาะตั้งแต่อยู่มสี่มห้าแล้วนะคะมันก็คือมันมันเป็นจุดลับเนาะเราไม่ใส่เสื้อเอวลอยก็ไม่มีใครเห็นนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนี้ให้หวานด้วยนะคะบ๊ายบาย